ครับเรียนท่านผู้ผู้โดยการแขวงทางหลวงสุโขทัยนะครับเพื่อนเพื่อนข้าราชการ ของแขวงทางหลวงนะครับคนนั้น ข้าราชการใช่ไหมครับแนะนำในมีทั้งมาจากส่วนกลางด้วยมาจากที่สุโขทัยด้วยนะครับแล้วโดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่ตัวจริงนะครับ ท่านผอ.กุ้งที่ทางจากสำนักงานปปทที่ที่มากับผมเมื่อเช้าเนี่ยที่บอกเนี่ยผมเรียนท่านผอว่าผมออกมาตีห้าตื่นตีสี่ นะตื่นตีสี่จากบ้านนะผมอยู่สนามเป้าแล้วก็ ลูกน้องมาส่งคืออากูบอกไม่ทัน ยังไงขับไปก็ไม่ทัน เก้าครึ่งก็เลยขอไปสิบโมงนะต้องกลับขอไปท่านด้วยนะครับว่าหมดเลย ปีปีนึงก็หลายเป็นร้อยหลายร้อยโครงการนะครับผอกุ้งจะมีประสบการณ์เชี่ยวชาญในการดำเนินการนะครับโทษผอติ๊กนะครับผอติ๊กเดี๋ยวให้ผอติ๊กดำเนินการเป็นฝ่ายการใช่ไหมครับ
แล้วก็พังก็พังไปนะครับจนหมดประกันสัญญาแล้วเนี่ยมันก็ยังพังอย่างนั้นอยู่นะครับมันก็ไม่ได้แก้ไขเพราะว่าคืนเงินประกันเข้าไปแล้ว นะครับ มันก็ไปไล่ผิดไล่บี้กับผู้รับจ้างไม่ได้แล้ว
แล้วก็ระหว่างดำเนินการนะครับ แล้วก็ส่วนที่ห้าก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับ
เหมือนกันในองค์กรท้องถิ่นนะครับ ก็ประเด็น อื่นๆเรื่องของนะครับ ฝากอีกประเด็นหนึ่งเรื่องแผนความปลอดภัยนะครับ
ลูกน้องที่จะคอย บอกท่านนะคะ ว่างวดงานจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ เพราะว่าบอกแต่จำนวนวันเนาะระยะเริ่มต้นกับสิ้นสุดว่าแต่ละงวดงานมันหมดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็เราก็จะไม่รู้นะคะถ้าก็ต้องไปเปิดไล่ดูใน
รองนายกเทศมนตรี ท่านต่อไปนะครับท่าน ธีรวัฒน์สายด้วงนะครับรองนายกเทศมนตรี ท่านต่อไปนะครับ พันโทโชเอศักดิ์จันชาตินะครับ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่าน ปลัดสวิรัตเสริมสมัครนะครับปลัด เทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม
สร้างไม่แล้วเสร็จภายในกรอบระยะเวลา แต่ที่ประชาชนได้ใช้ในกรอบระยะเวลาก็อาจจะล่วงเลยไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรในเมื่อเหตุมันเกิดต้องแก้ปัญหาไปนะครับ ขออนุญาตดูลักษณะเป็นของ กลาด ยางแอสฟัลต์ใช่ไหมครับ มีท่อระบายน้ำเพียงข้างเดียว อยากพูดของคดีของเทศบาลแห่งนี้ว่ามีการร้องเรียนไปที่ปปท.บ้างไหม มีไหมท่าน ครับมีว่ามีไหม ไม่มีครับไม่มีและก็อนาคตก็อย่าให้มีนะครับ ดู
ที่สุโขทัยที่พิจิตร ที่พิจิตร พออีกสี่ห้าวันให้หลังนะก็ร่อนหมด อ๋อ มีผลไหม นี่ มีแน่นอน ใช่ไหม